ต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม horror เกมเดิมนะครับที่เราเล่นกันมาจนถึง EP 3 แล้วนะครับและนี่คือ Crimson Snow EP ที่ 3 EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการต่อกรกับผีหรือว่าปีศาจตัวนี้นะครับซึ่งวิธีนั้นก็คือการยิงระเบิดไฟนะครับให้มันมีแสงจ้านะครับและผีก็จะกลัวแล้วก็หายไปนะครับแต่ว่าเขาก็คงยังไม่ตายนะครับและเราเนี่ยก็ยังไม่เจอแฟนเราเลยนะเดี๋ยวไปดูซิว่าสำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะเจอแฟนเราหรือยังนะครับและเราจะกำจัดผีได้หรือเปล่าหรือเราจะเอาตัวรอดออกจากสถานที่แห่งนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน บ้านหลังเดิมนะครับเขาบอกว่าเราจะต้องไปเซตกับดักที่ต้นคริสต์มาสนี้นะครับโดยการเอาของขวัญไปวางไว้ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วยังไงต่อ หลังจากที่เราเอาของขวัญไปปุ๊บเราจะต้องเอาพลุมาวางด้วยนะครับเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าผีจะมาก่อนหรือเปล่า ไหนพลุอะ
You
มาแล้วมาแล้ว
chose me.
เธอเลือกฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ เอ้ยฉันจะไปเลือกแกได้ยังไงวะ แกเป็นผีแล้วฉันเป็นคนน่ะ ที่รัก
You.
ขอบคุณนะ หูยผุเต็มเลยมึงโดนกูแน่
Honey, I'm waiting for you.
ที่รัก ฉันรอคุณอยู่
I'm saying
ฉันตอบว่าตกลง
yes.
ไม่ต้องตกลงอะไรทั้งนั้นแหละนี่แน่ ยิงมันกระดำยิงมันเพื่อนยิงมัน ยิงมัน เรียบร้อยตุยไหมตุยไหมไม่รู้กูต้องไปไหนต่ออ๋อกูจุดพลุทั่วบ้านเลยเอาสิ เอาสินางผี นางผีร้าย ออกจากบ้านเลยไหมออกจากบ้านเลยได้ไหม ออกไม่ได้แล้วไว้ ต้องทำไงวะเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เราจะเริ่มต้นใหม่เลยครับเอาจุดไฟไปก่อนนะครับแล้วก็เราจะต้องไปเซตกับระเบิดนะครับและจากนั้นเราต้องทำยังไงหรอ เราต้องไปช่วยแฟนเราหรือว่ายังไง เดี๋ยววางกับดักก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ มาหรือยัง มาแล้วสินะ
Chose me.
ฉันไม่ได้เลือกแก แกกำลังจะโดนระเบิดขั้นสุดยอดของฉัน
Thank you.
เตรียมตัวให้ดี นี่แน่ ยิงมันได้ไหมยิงมันได้ไหมเดี๋ยวดูซิว่าเกี่ยวกับปืนเราไหม ยิงได้วะยิงได้วะยิงได้วะ เรียบร้อยอ๋อเราต้องตามไปยิงมันหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ผมเดาว่าอาจจะใช่นะครับเราต้องตามไปไล่ล่ามัน ตรงไหนมีแสงสว่างเราถึงจะยิงได้ อ๋ออันนี้เป็นกับดักนะเราต้องรอให้ผีมานะครับ ใช่ปะวะ กูกลัว มาแล้ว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 มาสิวะ มาสิวะ โดนกูไปโดนกูไปยิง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 เอาวะเอามาสิวะ เฮ้ย มันทำลายกับดักเรา เราต้องไปหากับดักใหม่อันนี้ อยู่ไหนมาแล้ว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 ทันไปวะ ทันไปวะ มาใกล้ๆกูดิมาใกล้ๆกูดิยิงมันยิงมันยิงมัน มาสิวะ มาอีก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  วิมันทำลายกับดักเราอีกแล้วโอ้โหหมดกับดักกูหมดเอาแล้วไงบรรลัยแล้ว กับดักหมดเอ้ยมีอันนี้ ว่าแต่มันอยู่ไหน น่าจะมาจาก มาแล้ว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 หนึ่งสองสามโบ้งเขาให้แล้วก็ เฮ้ยเชี่ยกระสุนหมด ยิงมันดิเพื่อน เชี่ยกระสุนหมด ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหกระสุนหมดพอดีเลย ตุยไหม อีผีเจ้เฮ้ยตายจริงว่ะวิหน้าตามึงน่ากลัวมากเลยของขวัญสำหรับจอยส์ครับฉันนำนี่มาเพื่อขอแต่งงานเธอ1 เดือนที่แล้วแต่มันยังไม่มีเวลาไหนเหมาะพอสำหรับการขอแต่งงานเลยเธอจะตอบตกลงหรือเปล่า เรียบร้อยครับ และนี่คือ คุณผี
The doors are open, Mark. The doors are open. You did it. My God, Mark. I love you so much. Come to my house. You won't get lost this time. I guarantee it.
โอ้โหจริงหรือเปล่าวะ พูดแบบเนี้ย แม่งไม่เคยจบดีสักอย่างเลย ที่รักอยู่ไหน ที่รักอยู่ไหนปืนเราไม่มีแล้วนะครับ กูออกได้หรือยัง อ้าว เฮ้ยประตูเปิดแล้ว โอ้ตำรวจแตกสอง แล้วเราจะกลับบ้านถูกไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงผู้เอาแล้ว ที่รักจ๋า เฮ้ยโอ้โหแบ็กจุดพลุไม่หยุดเลยวะกูฉันมาแล้วฉันมาแล้วที่รักรอฉันก่อนนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฉันมาแล้ว มันจะตามกูมาไหมเนี่ยไม่ตามเนาะ รอแป๊บหนึ่งฉันจะไปดูเธอในชุดว่ายน้ำนะที่รัก <laughs> ฉันรอไม่ไหวแล้วรอที่จะเจอเธอไม่ไหวแล้วจุดพลุต่อไปจุดพลุต่อไป
Mark, about that ring.
อะไรอ่ะ
My answer is yes.
คำตอบของฉันคือ ตกลง อุ๊ยเขินจังเลย และนี่คือบทตอนจบนะครับสำหรับ Crimson Snow นะครับ เอาจริงๆเกมนี้สนุกมากนะครับ มีการต่อสู้กับผีเนี่ยแตกต่างจากเกมอื่นไปเลยนะ แถมผียังน่ากลัวอีกด้วยนะครับ ตัวละครไม่ต้องเยอะนะครับ มีเรามีแฟนเรา แล้วก็มีผีอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแฟนเก่าหรือเปล่านั่นก็น่าจะคล้ายๆกับแฟนเก่านะครับ แค่เคยเดทด้วยกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่าชอบตรงไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะเสนอเกมอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลย และนอกจากการคอมเมนต์นะครับ ก็ยังมีส่วนสำคัญอีกนั่นก็คือการกดไลค์นะครับ จะช่วยให้คนอื่นเนี่ยมองเห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Crimson Snow และผมบอสชูจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Filling the air, Oh, how they pound, raising the sound o'er hill and dale, telling their tale, gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas.